หลังจากนั้นไม่นานครับเกิดการเดินพาเหรดครับที่จังหวัดนราธิวาสแต่งกายชุดนักรบตาลิบันเอาจรวด RPG บ้างอะไรบ้างมาแบกมาถือปืนอาก้าแห่ไปรอบเมือง ปรากฏว่า โดนด่าครับสังคมด่าประณามหลังจากนั้นไม่นานมันออกมาแถลงคำขอโทษ แต่เวลามันขอโทษมันพูดภาษายาวีมึงพูดให้พ่อมึงฟังเหรอ มึงขอโทษใคร พูดภาษายาวี เป็นไงครับ หลังจากนั้นไม่นานก็มีการแห่ลักษณะนี้ที่นู่นที่นี่ก็มีการปรับคือเอาธงชาติไทยไปโบกบ้างพูดภาษาไทยบ้างแก้เกี้ยวกันไป นี่ครับนี่คือพฤติกรรมที่เขาเรียกว่าท้าทายพฤติกรรมที่พยายามปลุกปั่น พูดเรื่องชาติพันธุ์ทั้งที่ ยะลาปัตตานีนราธิวาสนี่คือ3จังหวัดของไทยไม่ได้เป็นประเทศมาเลเซียไม่ได้เป็นรัฐอิสระมึงจะมาทำแบบนี้ได้ยังไงท้าทายครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่กรมน.ส่วนหน้าที่ชายแดนใต้ก็ไปตะครุบตัวไอ้ผู้นำเยาวชนบนเวที เอาไปสอบสวนว่ามีที่ไปที่มาอย่างไรแบบไหนใครเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางเพราะการเดินทางไปรวมกันมันต้องมีค่าน้ำมันมันต้องมีค่ารถไหนจะค่าชุดที่แต่งตัวแต่ละโรงเรียนใครเป็นคนออกค่าอาหารล่ะค่าใช้จ่ายมันมีใครจ่าย เขาก็ต้องเรียกไปสอบสวนปรากฏว่า ไอ้เยาวชนเหล่านั้น หัวหมอครับ เนี่ยประสานพรรคประชาชาติขึ้นมาที่ส่วนกลางเข้ามาที่รัฐสภา นายกมลศักดิ์นี่เดินนำเลย เอาเข้าพบกรรมาธิการทหารเอาอำนาจกรรมาธิการทหารในสภาเนี่ย ไปเรียกกรมน.มาสอบสวนทำนองว่าทำไมไปริดรอนสิทธิ์ของเยาวชนกลายเป็นกรมน.ทำไม่ถูกซะงั้นนี่คือการทำงานเป็นทีมระหว่างเยาวชนเหล่านั้นกับพรรคประชาชาติแล้วบังเอิญไอ้กมลศักดิ์เนี่ยก็ไปยืนอยู่ในงานนั้นในวันนั้นที่มีการโบกธงชาติ BRN เป็นไงครับ นึกว่าจะรอด นึกว่าจะรอดสุดท้ายแม่ทัพภาค 4ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเรื่องนี้เพราะถือว่า เป็นการยุยงปลุกปั่น เป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์ นี่ครับทุกท่าน อย่างนี้มันเข้าข่ายกล้ากบฏไหมล่ะครับถ้าแน่จริงพูดออกมาเลยสิทำไมเวลาโดนแบบนี้ไปอ้างเรื่องวัฒนธรรมวันดีคืนดีทำไมมึงไม่แต่งกายมาลายูกันทุกวันไปเลยล่ะใครจะไปห้ามล่ะแต่งเลย แต่นี่มาแต่งมารวมกันแล้วมาโบกธง BRN เนี่ย แล้วทวีสอดส่องก็มาอ้างว่าเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเกี่ยวอะไรกับ BRN ทวี อังคณา ตอบมาสิ แล้วก็มีบางคนบอกว่าแม่ทัพจะไปรู้เรื่องประวัติศาสตร์ได้ยังไง แม่ทัพ ก็อาจจะไม่รู้เรื่องประวัติศาสตร์ ที่ถูกต้อง แต่ไอ้พวกโต๊ะอิหมัม ไอ้พวก BRN ที่ล้างสมองเยาวชนใน ดาติกาปอนอกในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในมัสยิดเนี่ย มันรู้เรื่องประวัติศาสตร์ไหม ทำไมมันไปล้างสมองได้ แล้วคุณมาต่อว่าแม่ทัพเนี่ย คุณมีสิทธิ์อะไรมาต่อว่า ก็ในเมื่อพวกคุณล้างสมองด้วยประวัติศาสตร์ปลอมประวัติศาสตร์บิดเบือนกันมานานคุณเอาอะไรมารับประกันว่าโต๊ะครูที่ไปล้างสมองเยาวชนเรื่องประวัติศาสตร์บิดเบือนเนี่ยนั่นคือประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องคุณเอาอะไรมาวัด เห็นไหมครับมันหัวหมอ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับพฤติกรรมมันเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าการก่อกบฏชัดเจนครับทุกท่าน